สวัสดีครับคำถามและคำตอบครั้งที่ 34 การถ่วงน้ำหนักจะถ่วงหลายตัวแปรทำอย่างไร คำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับใน YouTube ถามมาว่านะติดตามคลิปที่พูดถึงการถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งในคลิปเป็นการถ่วงน้ำหนัก 1 ตัวแปร และก็มีความสงสัยว่าถ้าอยากจะถ่วงหลาย ๆ ตัวแปรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะยกคือการถ่วงน้ำหนัก 2 ตัวแปร ก่อนที่จะทำการถ่วงน้ำหนักให้ทำการรันตารางไขว้ก่อนนะครับ ระหว่างตัวแปรที่เราจะถ่วงน้ำหนักก็คือเพศกับอาหารที่ชอบรับประทาน จากนั้นก็เอาความถี่มาคำนวณดูชายนะครับด้านล่างนะครับชอบทานแป้งน้ำตาล 3 ชายชอบทานผักและผลไม้ 10 ถ้าชายที่ชอบทานโปรตีนและไขมัน 14 แล้วก็ถัดมาเป็นหญิงครับ หญิงที่ชอบทานแป้งน้ำตาล 12 หญิงที่ชอบทานผักและผลไม้ 35 หญิงที่ชอบทานโปรตีนและไขมัน 27 จากนั้นก็มาคำนวณหาว่าความถี่เยอะสุดในนี้ก็จะเป็น 35 นะครับ ผมขอใช้ 35 ในการคำนวณหาความถี่ที่ต้องการก็จะใช้ 35 หารด้วย 3 35 หารด้วย 10 35 หารด้วย 14 35 หารด้วย 12 35 หารด้วย 35 35 หารด้วย 27 ก็จะได้ค่า weight case ชื่อเป็น W case เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันครับ เมื่อท่านเปิดฐานข้อมูลแล้วนะครับ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับ Data ครับ Transform นะครับ เลือก Recode into different variable ครับ จากนั้นนะครับ เราก็มากำหนดนะครับ เลือก Option นะครับกำหนดให้เพศนะครับเท่ากับนะครับ เท่ากับ 1 อันนี้ก็คือเพศชายนะครับ ผมจะทำเพศชายก่อนนะครับ ก็ต้องทำการ recode นะครับ ซึ่งตัวแปรที่จะ recode ก็คืออาหารที่ชอบรับประทานนะครับ ใส่เข้าไปครับ ไปที่ output variable นะครับ ตั้งชื่อว่า f นะครับ แล้วก็ male ก่อนนะครับ แล้วก็กด change ครับ มาดูค่าเก่าค่าใหม่ครับ ค่าเก่าเป็น 1 นะครับ เพราะว่าตัวแปรอาหารโค้ด1นะครับ ก็คือแป้งน้ำตาลนะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็น 11.667 นะครับ ค่าใหม่เป็น 11.667 นะครับ แอดเข้าไปครับ ตัวที่ 2 นะครับ ค่าที่ 2 ค่าเก่า 2 ตัวใหม่ก็จะเป็น 3.5 ครับ แอดเข้าไปครับ ตัวที่ 3 นะครับ 2.5 นะครับ add เข้าไป ดังนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ continue ครับ ก็โอเคครับ ตารางทำให้แล้วก็กลับไปตัวข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะทำครับอีกตัวหนึ่งก็คือเพศหญิงไปที่ transform into different variable นะครับ คลิกเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็น female นะครับ เปลี่ยนชื่อ output เป็น female นะครับ แล้วก็กด change ครับ ตัวนี้ยังเป็นเพศชายอยู่นะครับ เปลี่ยนนิดนึงครับ เป็นเพศหญิงครับ เพศหญิงมีโค้ดเป็น 0 นะครับ ก็โอเค continue ครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็น female นะครับ แล้วก็ไปที่ค่าเก่าค่าใหม่ครับ เพื่อไม่สับสนนะครับ remove พวกนี้ออกก่อนไปนะครับ เดี๋ยวสับสนนะครับ remove ออกไปก่อน ค่าที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น weight case ที่ 2.917 นะครับ 2.917 นะครับ add เข้าไป ตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 เป็น 1.0 ก็คือ 1 ครับ add เข้าไป ตัวที่ 3 นะครับ 1.296 ตัวที่ 3 นะครับ 1.296 แล้วก็ add เข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ continue ครับ แล้วก็โอเคครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวไหนที่เป็นเพศนะครับหญิงนะครับ ค่า f female ก็จะมีนะครับ แล้วก็ถ้าตัวไหนเป็นเพศชาย f male ก็จะมีนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเราได้ทำการสร้าง weight case แล้วนะครับ ทีนี้อาจจะติดปัญหาตรงที่ ในช่องที่ไม่ใช่ เพศอย่างเช่นเพศหญิงนะครับ ช่องที่เป็นเพศชายก็จะเป็น missing system นะครับ ทีนี้เราก็ปรับนะครับให้ทั้ง 2 ตัวที่เป็น missing system เท่ากับ 0 ก่อนครับ ไปที่ transform นะครับ recode into same variable ครับ เลือกเอาทั้งนะครับ f male กับ f female ครับ ใส่เข้าไปครับ ค่าเก่าค่าใหม่นะครับ ค่าที่เป็น missing system นะครับ missing system นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 0 ครับ decode ก่อนนะครับ แล้วก็ continue ครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ output กันนะครับ ดูผลจะเห็นว่านะครับมีการ เปลี่ยนจาก missing เป็น 0 แล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถดำเนินการขั้นตอนต่อมาก็คือการนะครับ compute variable ครับ เป็น compute weight case นะครับ w นะครับ case นะครับ ผมใช้ w case แทนนะครับ ก็ประกอบด้วยนะครับ f male บวกกับนะครับ f female นะครับ จากนั้นก็โอเคครับ โปรแกรมก็ทำการคำนวณให้นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปร weight case ขึ้นมาให้นะครับ ก็พร้อมที่จะทำการถ่วงน้ำหนักครับ ผมก็จะไปที่นะครับ data weight case ครับ ตัวแปร weight case อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็ weight case by w case นะครับ ก็โอเคครับ weight case นะครับ ได้มีการ weight case แล้ว ทีนี้ผมมาทดลองดู run frequency นะครับ ผมจะเลือกเอาตัวแปรนะครับ ที่ใช้แต่เดิมนะครับ male น้ำหนักส่วนสูงและอาหารที่ชอบรูปร่าง ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองใส่เข้าไปใน variable ก็โอเคครับ เมื่อทำการถ่วงน้ำหนักแล้วเคสทั้งหมดก็ประมาณ 210 ครับ มีเพศชายนะครับ 105 มีเพศหญิง 105 จะเห็นว่าเราถ่วงน้ำหนักแล้วสัดส่วนของตัวแปรเท่ากับ 50-50 นะครับ ทีนี้น้ำหนักนะครับไม่ได้ถ่วงนะตัวส่วนสูงเองก็เช่นเดียวกัน ตัวที่เราถ่วงอีกตัวหนึ่งก็คืออาหารที่ชอบนะครับ ชอบทานแป้งและน้ำตาลก็ 70 ชอบทานผักผลไม้ 70 ชอบทานโปรตีนและไขมัน 70 นะครับ ขณะที่shape ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองก็ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทดลองดูนะครับว่าสามารถรันได้ดีไหมนะครับ มาที่ Analyze เลือก Correlation ครับ เลือก Bivariate นะครับนำตัวแปรทั้งหมดนะครับที่เราใช้นะครับใส่เข้าไป แล้วก็รันนะครับ ดูความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน PowerPoint กันครับ เมื่อทำการนะครับรันแล้วนะครับ เราก็มาเปรียบเทียบดูระหว่างนะครับ ตัวที่เราถ่วงน้ำหนักกับไม่ถ่วงนะครับ ตอนที่ยังไม่ถ่วงนี่ครับก็จะมีนะครับผู้ชายประมาณ 26.7 นะครับ เมื่อถ่วงแล้วก็ 50-50 ครับอาหารที่ชอบรับประทานนะครับชอบทานแป้งและแป้งและน้ำตาล 14% นะครับ 14-15% ชอบทานผักและผลไม้ 45 ชอบทานโปรตีนและไขมัน 40 นะครับ พอทำการถ่วงน้ำหนักแล้วก็จะมีนะครับ 33.3% นะครับ ในแต่ละกลุ่ม จะเห็นว่าในแต่ละกลุ่มก็จะมีจำนวนนะครับ สัดส่วนเท่ากัน เมื่อมาเปรียบเทียบการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ ก็จะพบว่านะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ใกล้เคียงกันยกเว้นตัวแปรที่เราถ่วงน้ำหนักครับ ก็คืออาหารกับเพศนะครับ อาหารกับเพศเพราะว่า correlation คำนวณได้ .000 นะครับ ไม่ significant นะครับ ดังนั้นถือเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับ ในการถ่วงน้ำหนัก ตัวแปรที่เราทำการถ่วง จะไม่สามารถคำนวณหาความสัมพันธ์ได้เลยนะครับ ดังนั้นถ่วงน้ำหนักเฉพาะที่จำเป็นดีกว่าครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ